สวัสดีครับ นี่ทีสิบล้อห้าคันนะครับ มาเทนะครับ นี่นะครับ รถไถนะครับ กำลังมาไถดินนะครับผม นี่ครับทีมรถไถมาไถดินนะครับ ขออนุญาตไปลงปูก่อนนะครับ เพราะช่วงตอนนี้ไปไม่ได้นะครับผม ทางตันนะครับ นี่ก็คือทางตันนะครับผม นี่ครับกำลังเริ่มไถดินนะครับ ลงหิปูนะครับผมปิดนะครับผม เริ่มไถแล้วนะครับ <coughs> มากับทีมทีมสิบล้อนะครับผม กำลังไถดินนะครับผม นี่ครับ ไถดินนะครับ นี่ก็กับทีมช่างนะครับ มาถมดินนะครับ ทีมช่างมาถมดินนะครับ ทีมช่างมาถมดินนะครับผม นี่นะครับรถไถนะครับ นี่นะครับรถไถกำลังไถไถไวไหมไถไวไหม โอ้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  ครับแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ